อ่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยเนาะเราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของหน้าโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะให้โปรไฟล์ดูน่าสนใจหรือว่ามีผู้ติดตามมากขึ้นลองมาดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ให้เนาะในส่วนของคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ก็เพื่อจะได้เข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลย ก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอ็ม Dollar เนาะ พอได้เข้ามาก็แล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ โดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะให้สมัครผ่านโดยการเอ่อกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูล ตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้สองหัวไอ้สี่หัวข้อแบบนี้กันได้เนาะ โดยการกรอกชื่อหรือว่าจะกรอกอีเมลหรือว่ารหัสผ่านหรือว่ายืนยันรหัสผ่านอะไรยังไงในสี่หัวข้อนี้เราก็เลือกทำการสมัครกันได้กรอกไปเสร็จแล้วก็ถือว่าสมัครกันเสร็จเลยเนาะแต่สำหรับใครที่อยากจะสมัครง่ายๆไปกว่านี้อีกก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันเลยก็ได้ และสำหรับใครที่อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วที่ตัวของเว็บไซต์หรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้ว ก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็จะได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราได้เลือกใช้งานและทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะหรือว่าตรงนี้ให้กับเราได้เช็คกันเอาไว้ เพื่อที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆด้านนี้กันไปได้ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ไปครั้งแรกไม่มียอดเงิน ก็ให้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนเลยที่คำว่าเติมเงิน อ่าโดยเรากดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆแค่กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทาง แล้วทีนี้ช่องทางเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้สี่ช่องทางให้กับเราได้เลือกเติมเงิน โดยจะมีช่องทางอันแรกเป็นสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคาร True Money Wallet หรือจะเป็น Cryptocurrency และ Perfect Money เราก็เลือกกันไปได้เพื่อที่จะทำการเติมเงิน และถ้าหากว่าเติมเงินกันไปได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ให้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกเพื่อที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้เนาะ อย่างในวันนี้เราก็ต้องการจะทำการเพิ่มในส่วนของยอดอ่าผู้ติดตามตัวโปรไฟล์ Facebook ของเรา แล้วก็มาคลิกที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook กันไปเลย แล้วก็มาเลือกกันต่อที่ตัวหมวดหมู่นะว่าเราต้องการจะทำการเพิ่มอะไร เพิ่มยอดผู้ติดตามตัวหน้าโปรไฟล์ Facebook ก็จะอยู่แถวๆนี้เลยอ่ะอยู่ตรงนี้เราก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่นี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการ หรือก็คือ rate ราคาที่เขาจะมาติดตามแล้วเนาะอยากได้ rate ราคาแบบไหนอยากได้ผู้ติดตามแบบไหนก็เลือกกันได้เลย ของเราจะขอเลือกเป็นอันนี้เนาะเห็นเขียนมาแนะนำ อ่ะพอเลือกกันได้แล้วตามที่ต้องการทั้งหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของโปรไฟล์ของ Facebook เพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะคัดลอกลิงก์ในมือถือก็จะง่ายๆหน่อยเนาะแค่กดมาแถวๆนี้แล้วมันจะมีคำว่าแชร์หรือว่าคัดลอกลิงก์ในสามจุดเนี้ยเนาะก็สามารถที่ทำการกันได้ แต่สำหรับในคอมก็จะต้องคัดลอกตรงนี้หน่อยเนาะก็อ่ะสำหรับในมือถือก็ลองทำการกันได้เลยพอได้กดย้อนกลับมาเพื่อคัดลอกลิงก์ของในตัวมือถือเอของในตัวโปรไฟล์ Facebook กันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม พอได้ใส่จำนวนที่จำนวนได้แล้วทีนี้กดสองซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย พอสั่งซื้อกันเสร็จทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้ และแถมในการสั่งซื้อสามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดกันได้ด้วยหากว่ากดมาแล้วก็สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะโดยการกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อโดยตามประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลยให้กับเราได้เข้ามาเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้เขาแจ้งบอกขึ้นมาบอกว่าเราดำเนินการแล้วก็เข้ามาเช็คดูกันได้เลยหรือสำหรับใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดว่ายอดออเดอร์เป็นยังไงแล้วเข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนมาที่คำว่าตั๋วหน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างที่ให้เราได้มาไว้ในการแจ้งปัญหาแอดมินโดยการเข้ามาแล้วเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามาแจ้งหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆแค่ได้ทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความหากว่าเกิดมีปัญหาข้องอะไรยังไงก็ให้ทำการพิมพ์แจ้งบอกกันมาบอกกับแอดมินกันไปได้เลยหรือจะเป็นการแนบรูปภาพส่งให้กับแอดมินได้ดูปัญหาก็สามารถที่จะทำการกันได้หรือสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วที่เราก็อยากที่จะดูยอด จะลองย้อนกลับมาดูที่ตัวของโปรไฟล์ Facebook เพื่อมาทำการรีดูหน้าจอก็ได้นะว่าผู้ติดตามจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง อย่างในตอนนี้ก็จะมีของเดิมอยู่ที่ห้าเราก็มาลองรีหน้าจอดูกันไปนะว่าจะขึ้นมาบ้างไหมดูกันไปนะว่า อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์ของ Facebook ของเรา ก็ได้ขึ้นมาที่เป็น เจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมไปอยู่ที่ ห้า กันเองสั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ กันแล้วถึงจะยังขึ้นมาไม่ครบเดี๋ยวก็ขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะว่ามันขึ้นมาจริงๆแล้วขึ้นมามากแล้วสำหรับใครที่สั่งซื้อกันไปหากว่ายังขึ้นมาไม่ครบอาจจะขึ้นแบบของเราก็ไม่ต้องตกใจกันไปเนาะบริษัทเขาก็ต้องมีเวลาในการดำเนินการอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกที่เหลือขึ้นมาสมทบหรือแต่บางครั้งต้องรอเวลาสักครู่นึงแล้วอีกที่เหลือจะขึ้นมาทีเดียวเลยแล้วก็คอยดูกันไปก่อนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วไม่ขึ้นมาสักทีก็สามารถที่จะแจ้งปัญหากันได้กับในตัวของตั๋วในตัวเว็บไซต์ที่ได้บอกกันไป แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตามตัวโปรไฟล์หรือจะเป็นการใช้งานในตัวเว็บไซต์จะหากว่าสนใจก็ลองเข้ามาดู เพราะวันนี้เราก็แค่เป็นการพาสอนทำเนาะสำหรับในการเพิ่มยอดอะไรต่างๆ ก็ลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลย ในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในตอนนี้ก็ขอฝากคลิปวิดีโอไว้ไอกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ